เกรทวรินทรยอมเปิดโฉมน้องที่ถ่ายรูปให้ หลังเก้าอยากเห็นเบื้องหลัง เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองกันอย่างมากระหว่างเกรทวรินทรกับเก้าสุภัสสรา โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนถูกจับตามองเป็นพิเศษว่าจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ ซึ่งล่าสุดวันนี้ แปด พฤษภาคม หกห้า เกรทได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม เกรท underscore rider สิบ ทำหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะภาพนี้ใครถ่ายให้เอ่ย แม้กระทั่งสาวเก้าก็สงสัยว่าอยากดูเบื้องหลังตั้งกล้อง งานนี้หนุ่มเกรทถึงขั้นถ่ายภาพขาตั้งกล้อง ลงสตอรี่อินสตาแกรมพร้อมแท็กหาสาวเก้าและบอกว่าน้องขาตั้งกล้องรู้จักไหม อยากจะแหม่ไปถึงดาวอังคาร อยากรู้ตั้งหลายคน แต่ตอบแบบพิเศษถ่ายลงสตอรี่ให้ดู แท็กแค่สาวเก้าอ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด